สวัสดีค่ะนางสาวรุ่งรัตน์ช่วยเนื่องพัฒนาการอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้นะคะก็ลงพื้นที่มาเยี่ยมกลุ่มอาชีพสตรีนะคะ ซึ่งเอออยู่ที่กลุ่มต่อยอดอนุรักษ์และปลูกพืชสมุนไพรถ้ำใหญ่ บ้านสายใหญ่หมู่ที่สองตำบลถ้ำใหญ่ค่ะนี้นะคะก็มีทีมงานลงมาเยี่ยมเยียนหลายท่านเลยค่ะ ตั้งแต่พัฒนากรผู้ประสานงานตำบลนะคะ ผู้นำแกนนำในพื้นที่มีท่านกำนันตำบลถ้ำใหญ่นะคะ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ คณะขับเคลื่อนสตรีตำบลนะคะ ที่สำคัญก็คือสมาชิกสตรีทั้งสามท่านผู้ผู้นี้นะคะ มีคนในครอบครัวค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านได้แนะนำตัวค่ะเริ่มจากพัฒนากร
พัทรพรเก้งแก้วนะคะ เป็นพัฒนากรตำบลถ้ำใหญ่ค่ะ
ดิฉันนางหนูเพียรจันประอก เป็นประธานสตรีหมู่ที่สองตำบลถ้ำใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมสรายุทธนาคริศ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีด่านสกุล กำนันตำบลถ้ำใหญ่ และเป็นหัวหน้าคณะขับเคลื่อนตำบลถ้ำใหญ่ค่ะ
ค่ะสตรีทั้งสามท่านเลยที่ขอพูดในรอบนี้
ดาบวงสุนทรค่ะเป็นสมาชิกกลุ่มสตรีตำบลถ้ำใหญ่ค่ะ
ค่ะ ขวัญเรือนดิตค่ะ เป็นสมาชิก กลุ่มสตรีหมู่สองตำบลถ้ำใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวปณิดาสมานจิตค่ะสมาชิกกองทุนสตรี
นายปิยวัฒน์แดงดิตเป็นสมาชิกในครอบครัวครับ
ให้ทางตัวแทนกลุ่มนะคะ ได้คุยถึงกิจการนี้
เริ่มต้นของกลุ่มนะคะ ตอนแรกอะค่ะเราเริ่มสมุนไพรก่อนนะคะแล้วประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหกตอนนั้นนะคะการขยายกิจการก็มีการมาขอซื้อค่ะก็จำหน่ายก็เป็นรายได้ของครอบครัวด้วยการอนุรักษ์พืชสมุนไพรนะคะมาจนถึงปัจจุบันนะคะก็มีการขยายกิจการ แล้วก็เพิ่ม ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหลายอย่างค่ะ มาตรฐานนะคะเป็น จี เอ พี ค่ะเป็นพืชปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็พวกเครื่องสำอางก็มีใบจดแจ้งค่ะ ส่วนยาก็มีใบได้รับใบอนุญาตจากอย.ค่ะตลาดของกลุ่มค่ะที่เราทำการตลาดอยู่นะคะก็จะมีการตลาดนัดตลาดเปิดท้ายค่ะแล้วก็จะผ่านมาทางลูกค้ากลุ่มไลน์ค่ะที่มีการขยายเพิ่มมากขึ้นก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่ระลึกในงานงานบุญงานบวชหรือว่างานศพพวกนี้ค่ะรายได้หลักเข้ามาค่ะรายรับแต่ละเดือนนะคะก็รวมนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทนะคะ หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วซึ่งก็จะหัก ต้นทุนต่างๆแล้วก็จะ คืนกลับให้กับสมาชิกค่ะก็ประมาณคนละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนค่ะสำหรับเงินกู้ที่ทางกลุ่มได้ประสานกู้จากกองทุนบทบาทสตรีครั้งนี้นะคะเป็นวงเงิน หนึ่งแสน บาททางกลุ่มก็จะเอามาต่อยอดอนุรักษ์กลุ่มอนุรักษ์นี่แหละค่ะปลูกพืชสมุนไพรนะคะ จะมาเอามาต่อยอดเครื่อ มือที่จะใช้ในการเพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วก็เพิ่มผลิตภัณฑ์ อย่างเช่นพวกตู้ตากสมุนไพรสติกเกอร์ ซึ่งใช้ผลิตกับผลิตภัณฑ์ทุกตัวค่ะ แล้วเป็นแพ็กเกจให้มันดูดีขึ้นค่ะทำสติกเกอร์ให้มันดูน่าสนใจขึ้น เพื่อที่จะ มีการส่งขายทางเพจทางออนไลน์ที่จะเป็นช่องทางการขายต่อจากนี้นะคะ
ก็อยากจะให้ทางแกนนำในพื้นที่นะคะ วันนี้มีท่านกำนันรับรองกิจการของกลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะกำนันพัชรีดันสกุลนะคะ โดยส่วนตัวกำนันก็เป็น ลูกค้านะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนี้นะคะ มายาวนานผลิต ยาสมุนไพรนะคะ มาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ซึ่งเป็นการยืนยันได้นะคะว่าเขาทำจริงๆ แล้วก็มีรายได้นะคะ และที่ที่สำคัญสามารถนำเงินมาคืนกับ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ค่ะ กำนันก็ขอยืนยันไว้ณที่นี้ค่ะ
บ้านหมู่ที่สองผู้ใหญ่สรายุทธนาคฤทธิ์นะครับ อ่าตั้งแต่ผมเป็นผู้ใหญ่มาตั้งแต่ปีห้าห้าหนึ่งก็เห็นกลุ่มนี้แล้วและก็ดำเนินการมาโดยตลอดและเป็นกลุ่มที่ทำกิจกรรมอยู่ตลอดครับตั้งแต่ผมเป็นผู้ใหญ่จนถึงบัดนี้ครับผม ขอรับรองครับผม
กลุ่มนี้มีวินัยทางการเงิน ไม่มีประวัติเสื่อมเสีย สามารถคืนเงินกู้กองทุนได้ ดิฉันขอรับรองค่ะ
ในฐานะคนในครอบครัวก็รับรู้ว่า คนในครอบครัวได้กู้เงินมาลงทุนครับ
ค่ะก็เชื่อมั่นว่ากลุ่มนี้นะคะ สามารถนำเงินทุนหมุนเวียนไปต่อยอดกลุ่มอาชีพสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ เป็นไปตามการบริหารจัดการหนี้ของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยกลไกสามเท่ากับสองบวกหนึ่งนั่นคือการขอกู้ต้องมีผู้นำแกนนำในพื้นที่รับรองมีคนในครอบครัวรับรู้มีวินัยทางการเงินที่สำคัญก็คือมีการติดตามอย่างต่อเนื่องและชำระเงินคืนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ